โรงเรียนไทรโยคน้อยวิทยา โรงเรียนคุณภาพ โดยครูอาชีพ เพื่อนักเรียนคุณภาพ โรงเรียนไทรโยคน้อยวิทยาของเราไม่เพียงแต่สอนให้บุตรหลานของท่านเรียนรู้แค่ในห้องเรียน ทางโรงเรียนได้สนับสนุนและส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถทางด้านกีฬา ร้องเพลง ผลิตสื่อภาพยนตร์สั้น และการแข่งขันวิชาการภายนอกโรงเรียน รวมผลงานเข้าร่วมและแข่งขันนอกโรงเรียน ประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิง โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ส่งนักเรียนเข้าร่วมประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิง งานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว 2564 ระดับประชาชนทั่วไป นางสาวอังคณาจันดี นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 4/2 และนางสาวรพินพรแจ้งหายคม นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 4/2 การประกวดคลิปวิดีโอ โครงการสื่อสารผ่านเยาวรุ่น ณ อาคารรัฐสภา ชื่อทีม Limitless Film ประกอบด้วย 1 นางสาวสุดารัตน์ อิ่มอาคม นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 และนางสาวอรดาดวงตา นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ประเภททีม จากผู้ส่งผลงานเข้าแข่งขันทั้งหมด 103 ทีมทั่วประเทศ จัดโดยคณะกรรมาธิการพัฒนาสังคมและกิจการเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ด้อยโอกาส วุฒิสภาร่วมกับมูลนิธิสร้างสรรค์เด็ก สภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย และสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ครูผู้ดูแลควบคุมทีมงาน คุณครูคมศักดิ์จันทโชติ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศระดับจังหวัด ทัวร์นาเมนต์การแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตเพื่อชาวจังหวัดกาญจนบุรีกับกาญจนบุรีเกมเมอร์ จัดโดยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาญจนบุรี ผลการแข่งขันเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย ทีมไทรโยคยูไนเต็ดกะซิตี้ แข่งรายการ U13 อเวนิวนนทบุรี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 และรองชนะเลิศอันดับ 2 เข้าร่วมการแข่งขัน Crossword Game AMAT คำคม เข้าร่วมการแข่งขัน Matchpoint Crossword Game AMAT คำคม Sudoku Education Sport Challenge 2021 ประเภทคำคม ณ บางนาฮอลล์ชั้น B1 ได้ลำดับที่ 4 และลำดับที่ 5 จาก 12 ทีม เข้าร่วมการแข่งขัน Matchpoint Crossword Game Sudoku Education Sport Challenge 2021 ประเภท AMAT ณ บางนาฮอลล์ชั้น B1 ไทรโยคยูไนเต็ด แข่งขันโครงการส่งเสริมสุขภาพท้องถิ่นสัมพันธ์ ต่อต้านยาเสพติด ดอนขมิ้นจูเนียร์คัพ วันที่ 24 ตุลาคม 2564 ณ สนามวัดดอนขมิ้นกาญจนบุรี ได้รับรางวัลชนะเลิศ ไทรโยคยูไนเต็ด เมืองกาญจน์ซิตี้ แข่งขันโครงการดัคคัพ ณ สนามหญ้าเทียมเช็คอินเอรีน่า ได้รับรางวัลชนะเลิศ โรงเรียนคุณธรรมระดับ 3 ดาว ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประจำปี 2563 แข่งคณิตศาสตร์ในโครงการการแข่งขันคณิตศาสตร์ วิชาการครั้งที่ 6 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ฉลองครบรอบ 99 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ประจำปี 2564 โครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทสร้างสรรค์บูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการการแข่งขันคณิตศาสตร์วิชาการครั้งที่ 6 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ฉลองครบรอบ 99 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ วันที่ 19-20 สิงหาคม 2564 แบบออนไลน์ กำกับและฝึกซ้อมโดย ครูจินดาพร ทองอ้ม และครูจันจิรา สินวาด ทีมนักเรียน เด็กหญิงแวววรรณ หลักบุญ นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่2/1 เด็กหญิงสุภาวรรณ วิเศษการ นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่2/1 และเด็กหญิงศิรภัสสร อึ่งไพร นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่2/1